ไม่น่าอยู่อ่ะ
ไม่ได้สูงสุด100
เต็มแล้วอะถ้าซื้อต้องซื้อเพิ่มปะซื้อแสงเพิ่มปะ
ซื้อนี่ซื้อปีละ1,000 2,000กว่าแล้วนะเธอก็เห็นอยู่ทำค่าใช้จ่าย
ผอมลงไหมพี่หนูผอมลงไหมวันนี้หนูไม่ได้กินข้าว วันนี้หนูไม่ได้กินข้าวเลย
และเอแคร์เมื่อกี้ล่ะ
โกหกเก่งเนาะ
ขนม
และผัดบรอกโคลีกุ้งที่ฉันทำมาล่ะ
เออ
ฉันกินของเธอไปสามก้อน
แล้วข้าวเต็มถ้วยเมื่อกี้อ่ะ
เออ
ฉันกินกุ้งไปตัวเดียวแล้วก็ผัก
เอาแต่บอกว่าไม่กินข้าวไง
เออ
ไปสามก้าน
นั่นแหละ
อืม เราพูดแต่ละอย่าง
แล้วข้าวอ่ะ
เต็มถ้วยเลย
ข้าวฉันกินไปแค่เนี้ยจะหยุมเดียวเนี่ยสาม
เออ และเอแคร์อะ
ข้าวขาวข้าวดำ
แต่บอกว่าไม่ได้กินข้าว
ไอ้แค่ฉันสามอัน
โอ้โห ไม่ใช่อันแค่หัวนิ้วโป้งนะ
ไม่ใช่
อันเท่านี้
ฉันกินไปนิดเดียวไอ้แค่ฉันกินนิดเดียวโอ้ฉันไม่มีอะไร
เหรอ ไม่ได้หมดเหรอ
ฉันไม่หมดฉันไม่มีอะไรเลย
อ๋อโอเคไม่หมดก็ไม่หมดโอเค
พี่มาเร็วมาเร็ว
สีเหลืองกับสีเขียวนี่อยู่
เชื่ออะไรมันได้มาพี่เจน
ไม่คุยเลยหลอก
เชื่ออะไรมันได้มา
เออดูดิ
เก่งเนาะ
เออเราเก่ง
พี่เสื้อหนูก็เขียวเขียวเหลือง มันหมด
<laughs>
เอามึงเอาไปสีใส่ summer ไปก่อนไป
แมทกันจังเลยอะ เดี๋ยว เซตแรกนะ เข้าเฟซ
เจนเอาสีไว้ตรงนั้นแหละเออ
นี่ไง ไม่เขียว
แพทเธอร์เคลียร์ยอดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เธอเอาแค่น่ะฉันตัดแล้วมันไม่
สรุปได้ปะ
ไม่ได้เขาไม่ไป
ได้แล้วเขาไม่เข้า เขาไม่เข้า
เก็บไว้ส่งพรุ่งนี้มั่ง
โอเค
เดี๋ยวยอด <laughs> จะได้เยอะๆ ได้กี่สีละ
สวัสดีค่ะทุกคนมา เข้ามากัน พร้อมๆกันเลยพี่มาทีเดียวเลย จะได้คุยกันยาวๆเลยพี่
รับรีวิวใครรับรีวิว
คุยกันถึงพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวคุยกันยาวถึงพรุ่งนี้เลย ไม่หลับไม่นอนแล้ววันนี้
ลูกค้าแยกคุยไป
แล้วก็ทำเป็นสีมินิมอลเซต2ต่อเลยนะแพท แพทบอกเซตแรกยังไม่เสร็จเลย
เอาสีให้มันก่อนมันไม่พึงพอใจสีบนตักเนี่ย
เยอะเนาะ
ก็ฉันต้องการแค่สีที่ฉันอยากได้เท่านั้น
เออ เออ
เลือกเอาดิ
แต่จะพูดหน้าไหลก็ไม่ได้อีกนะ
พี่มองเห็นหน้าหนูไหมเนี่ย
สีที่ต้องการนะไป
มันดำอย่างนี้วะ
มันหลอกมันหลอกเธออย่าไปเชื่อมัน
ก็บอกอยู่ว่ากล้องนี้แม่งดีมันไม่ยอมหลอกเลย
<laughs> มันถึงได้ยุหนูให้หนูซื้อนี่ไง
เดี๋ยวจะไปซื้อนี่แล้วพี่
ซัมซุง อะไรสุด
ไม่เห็นของพี่เหรอ Oppo อ่ะ
สปอตไลท์มันฉายเข้าหน้าแล้วน่าจะได้สว่างสว่าง
กด ปั๊บโอ้โหข่าวจั๊วะเลยเห็นไหม
หาอะไรมุก
สีเหลือง
มันหมดแล้วสีเหลืองอะถ้ามันมีก็คือมัน
ไม่ฉันต้องการสีเหลือง
มาเร็วรถออกเดี๋ยวไปหาวัดแล้วเนี่ย ไม่ใช่วัดเนี่ยวัดเนี่ย
ไม่มีสีเหลืองเอาสีส้มมาก่อนไหม
อุ้ยพี่ทำไมมากันช้าจังโอ้โห
มันมืดวันนี้แสงไม่เป็นใจเลย
อะไร
โอ้
โอ้ยหัวเราะจนน้ำตาไหล
แค่กล้องอะของแค่
โอ้ ย
มองอะไรไม่เห็นเลยนะพี่
โอ้ยเยอะเอ้ยอุ้ยหลุดมือโทรศัพท์
อีกแล้ว โอเค
หลุดมือ โอ้โหมีอยู่3สี
เออเอานี่ไปก่อนโทนเขียวเหลือง
โอ้โห
มันไม่อยากเอาตรงเนี้ย
สวยมาก
ไหน
เฮ้ยมันโทนนี้มันเป็นสี
ไม่สีลืมแมว
ไม่เอามันไม่
เดียวกัน
เรื่องมาก
ชอบมันเออ
รวมเสื้อฉันด้วยปะวะ
เออมันสีเดียวกันเนี่ยเห็นไหม
มาเลยคุณพี่จ๋า เซตแรกนี่คุณพี่วันนี้นะคะเราเปิดกางเกงแม่บ้านป้ายกระทิงที่จริงใจเนาะ 2,800 ค่ะเอาน้องมุกแล้วช่วยกันถือ นี่ตัวแรกก็สีเหลืองนวลอองตองคุณพี่ของจริงสีสวยนะคะ 4-5 ส่วนแม่บ้านหรือว่า 4-5 ส่วนผ้าคอตตอนนะคะคุณพี่
พอจ้ะ
สวยๆอย่างนี้เลยค่ะเอ้ยเชออะไรมาเปิดเนี่ย
สี่ห้าส่วน
ทำไมเป็นเอวยางยืด
มันปนไง
อ๋อมันปนอุ้ยบางกระสอบจะมีเอวยางยืดผสมคุณพี่สวยอ่ะดูดิ
เออ
สีเขียวสวยจังเลย
เขียวมะนาวนะอันเนี้ยต้องดูใกล้ๆ
เขียวแบบเขียวสวยอะค่ะอ่ะให้ดูใกล้ๆวันนี้แสงไม่ค่อยเอื้ออำนวยพี่แต่ของจริงสวยมาก
โทนสีสวยเลย ได้ยังไงแพ้
จ้ะ
ก็เนี่ยสีสันนะไม่เอา
ยังไม่ได้พูดเลยว่าไม่เอา
หยิบไปก่อนหยิบไปก่อนโชว์ไปก่อน ลูกค้ามา500คนดูแล้วเนี่ย
มาเยอะละ ใครรับรีวิวคุณพี่แจ้งได้เลยนะคะส่งฟรีนะ 2,800 บาทกางเกงแม่บ้านที่จริงใจ
เอาเร็วจะไปนู้นบ้างตรงตรงนี้กัน
สีใส
จะปวด
นู่นนะนู่นนะ
ตรงนู้น
เอาสีเข้มๆก่อนเหรอ
นั่นน่ะ
เอาสีจัดๆก่อนใช่ปะ
ชาชีสที่จริงใจเอาไม่ใช่
อย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดถึง
พรุ่งนี้8 โมงเช้านะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่เหรอ
เลื่อนนัดแล้ว
เลื่อนนัดแล้ว สั่งไอ้นี่มา เอาช่วยกันถือดิ มาคุณพี่จ๋าหนึ่งกระสอบก็จะมีสีสันหลากหลายให้พี่ๆได้คัดแยกทำราคานะคะ เทาดำน้ำตาลครีมสีสันสดใสบางกระสอบอาจจะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆได้คัดได้แยกการไปทำกำไรแก้เลี่ยนเนาะคุณพี่เนาะเนี่ยมันยังมองไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะคะแต่เมื่อใดที่คุณพี่เอาไปรีดเท่านั้นแหละค่ะ สวยขึ้นอีก 100% คุณพี่ต้นทุนก็10กว่าบาทเท่านั้นนะคะได้สวยๆแบบนี้เลยเราขายเกรด A ซึ่งเป็น A จริงๆนะคะคุณพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยค่ะ เนี่ยสีสันเขาจะสดใสอย่างเงี้ยคุณพี่อุ๊ยแล้วตัวนี้เป็นคาโก้ค่ะใครเจอคาโก้ในกระสอบไปคัดแยกทำกำไรกันได้อีกด้วยนะคะลูกค้าแค่ขายตัวละ100เลยนะพี่ถ้าเป็นคาโก้น่ะมันค่อนข้างที่จะทำราคาได้แล้วเป็นสินค้าขายดีเลยนะเนี่ยคาโก้ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันไม่เหมาะ
สวยๆเลย ต่อไปโทนนี้ก็จะเป็นโทนแบบเขาเรียกว่าอะไรโทนมินิมอลนะคุณพี่นะ อย่าลืมนะเวลาเปิดกระสอบแล้วต้องคัดแยกโทนเนี่ยกระเป๋าข้างอย่างเงี้ยคาโก้จับแยกทำกำไรได้เลยคุณพี่ สวยๆแบบนี้เลยไซส์ดีนะ ลืมบอกว่าไซส์ดี 28-38 บวกลบได้เลยนะคะ สีครีมอย่างเงี้ยคุณพี่ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสีเลยค่ะ แต่แนะนำเอาไปรีดหน่อยแค่นั้นเองคุณพี่ ใครมีเวลาแนะนำให้รีดนะคะ พี่ๆจะได้จับราคาแล้วก็ขายง่าย ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะเนี่ยคาโก้ค่ะ คาโก้สวยๆแบบนี้ก็เอาไปแยกทำราคากันอีกทีนะ ยิ่งสีมินิมอลอย่างเงี้ยคุณพี่ขายดีสีมินิมอลกับสีดำอ่ะขายดีนะแม่บ้านอ่ะชอบ ใครจะลงตลาดเช้าตลาดเย็นหรือใครจะไลฟ์สดรุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ นี่สวยๆเลยคุณพี่สีสันนี่แบบโอ๊ยป้ายนี้เป็นกางเกง4-5ส่วนผ้าที่แบบสวยไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ ป้ายกระทิงค่ะ สวยพี่กองแก้วสวัสดีค่ะ ใครจะรับรีวิวรับได้เลยนะคะคุณพี่รีวิวส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีรีวิว
สีชมพู
น่ารัก ป้ายห้อยค่ะพี่จ๋า ขายดิบขายดีแน่นอน
รีบโชว์เดี๋ยวไก่หมด
สีฟ้าน่ารักมา
ดูดิ
รีบโชว์เดี๋ยวไก่หมด
สีเหมือนชาชีสที่จริงใจ
อืม
ย่างเยอะ
หิว
หลอกมันไง
เขาย่างมาหลายวันแล้วค่ะ
จะได้ รีบโชว์ไก่จะหมด
สีดำพี่
มันนะ เนี่ย
สีดำสนิทสวยงาม
มันอยากกินไงมันบอกอยู่ว่าร่างกายมันมีน้ำตาล เจ๊ใส่น้ำตาลให้มันเยอะเลยนะ
ได้ได้
โอ้ยมุกอะ
ได้ได้
ไปซื้อ ไม่ให้แพทไปซื้อดีกว่า
อะไร ซื้ออะไร ของ
ยีนชายจับมือราคา 4,700 บาทค่ะคุณพี่อุ้ยคาโก้สวยๆเลย
ไปซื้ออะไรอ่ะ
สีพีช
ไซส์ดีอ่ะ ไซส์กำลังขายเลย ใครสนใจรีบสั่งนะพี่นะ
เดี๋ยวฝนตกรีบกลับบ้าน
คาโก้อีกแล้วค่ะ แยกทำราคานะคุณพี่ถ้าใครเจอคาโก้นะ
เมื่อเช้าที่แม่มา
โอ้โหดูป้ายห้อยดิ
ฝนตกไปถึงว่าเขาไอ้นี่
สีนี้สวยพี่
พอวันนั้นแค่มันกางเกง นี่แบรนด์นี้ที่มันชอบทำผ้าอยู่ที่เลย
มาจ้าแชร์ยังคะเสีย
อืม
สีอย่างนี้ฉันชอบจังเลยอะอย่างเงี้ยคือสีของจริงสวยมากนะ ออกกลมๆค่ะ เป็นสีกลมแล้วมีกระเป๋าข้างด้วย ไปแยกทำราคานะพี่นะ
คือบนโลก คือไม่เห็นแบรนด์เลย
พี่โจ๊กฝนตกไหม
แชร์และขอบคุณค่ะเสีย ป้ายห้อยออกเยอะนะ
สวย
ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ ใครรับได้เลยนะคุณพี่
จริงพี่อันเนี้ยขายดีนะ ขายดีที่สุด
ถามเพื่อ
<laughs> พี่โจ๊กเหมือนแบบโกรธอ่ะ
ก็ถามด
นั่นแหละใส่สติ๊กเกอร์โกรธมาแล้วน่ะ
ู
พี่โจ๊กถามเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่มันไม่ตกไงก็เลยอยาก
ลีค่ะ
พี่โจ๊กไม่ได้โกรธอะไรเราใช่ปะวะ
เมื่อเช้าดิ โอ้โห รถก็ ดับ อายก็อาย
ไม่อะ ทำไมอะไรอีกวะมึง ก็เราไม่เปลี่ยนนะ
มันไม่อายนะ ต้อง ยกขากางเกงขึ้นมาเนี่ย
มึงเรียนทุกปีกับ
อ๋อ
แล้วขนไง
พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขนนะแข้งนะพี่เจน
โอ้ขนแค่
ไม่ได้อาย
อายคนนะแข้ง
เขาจะแยกไม่ออกระหว่างสาหร่ายก้อน
พี่เจนมันไม่ได้แค่นี้นะ เยอะอยู่นะ
พี่เจนเขาจะแยกไม่ออกระหว่างสาหร่ายก้อนหรือว่าอะไร
อืม คือต้องเอาขากางเกงขึ้นน่ะนึกออกปะ
ชีไว้ให้มันยาวขนาดนั้นที่จะอายอ่ะ
ไม่เป็นไร ใส่เกงขายาวไม่มีใครเห็น
คนที่พบเห็นคือไง สวัสดีครับ
เขาต้องเป็นสาวสองนะ
สวัสดีครับ
เขาก็มองนะ
ก็ต้องมองแหละเป็นใครก็มองเหมือนเราอะเวลาเราไปเจอที่สายใต้เราก็มอง
อุ๊ยสวย โอเคคนนั้นยาวกว่าฉันเยอะ
สวยค่ะ เป็นปักปักสวยจังคุณพี่ เร็วๆพี่รีบเอฟกันเร็วอย่าแย่งกัน
ได้รวย
พี่ซื้อหน่อยแล้ว
ได้รวยทำไมมันต้องไปเบียดพี่เน่กันแล้ว
รวยเดี๋ยวพี่เขาโดน
เออ ทำไมง่ายขนาดนั้นนะพี่เน่
ใครเอาเนี่ยสวยๆแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิ ลูกค้าจ๋ารีบเลยจ้ะ
ทรงคาโก้นะพี่เนี่ย คัดแยกทำราคานะจ๊ะ น่ารักจังเลย
สวยๆเลยคุณพี่
ทรงคาโก้อีกแล้วเด้อ
คาโก้อีกแล้วค่ะไอตัวคาโก้เนี่ยพี่ทำราคาได้ดีนะ โอ้รีดอย่างเดียวพอรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย รีดอย่างเดียวเลยจ้าไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อันเนี้ยที่หนูถือคือสีชมพูนะพี่ชมพูอ่อ่นๆเออ
อ อนๆอ่ะ ผู้ดีอ่ะคุณพี่ผู้ดี
น่ารัก
อะไร
ให้แพทรีวิวมั่งดิ
พี่โจ๊กไม่ต้องหรอกให้ผมรีวิวนั่นแหละ
พี่โจก็นั่งอย่างเดียวก็ เหนื่อยแล้วแพทอะ
หอบขึ้นเหรอ
แพทไม่มีแรงเลยพี่โจ๊ก
ทำไมพี่โจ๊ก เหมือนได้มุกอะมุกไม่ได้กินน้ำตาลพี่ชมพู่หนูก็เหมือนกันไม่ค่อยได้กินน้ำตาล
เออ ลี
เหรอแพท เมื่อกี้เพิ่งจะกินชาเขียวชงป้ายห้อยค่ะ
ไอแพทมันลดน้ำหนักอยู่พี่โจ๊ก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า มีผู้ชายมาจีบเขาจะลดน้ำหนักแล้ว <laughs> H&M ตอนไหนแพทบอก
ตอนไหน ตอนไหน
ป้ายห้อยค่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
รู้ดีเนาะ
สีฟ้าสวยจังเลย
แพทบอกลดตอนไหนเมื่อกี้เพิ่งจะกิน
จะลดได้กี่โมงจะลดได้
ไป
จะลดกี่โมง
กี่โมงเออจะลดกี่โมง
ป้ายห้อยสีดำสวยนะพี่เห็นไหมเหมือนแค่ใส่อะก็ใส่สีดำมันดูผอม
เรื่องของเรื่อง <laughs> อันนี้ลวดลายมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
หรือว่าพี่โจจะไม่ได้อยากฟังเสียงไอ้มุกเลยวะเขาก็บอกว่าแฮชแท็กเป็นอยู่
ใครคือผู้โชคร้าย
อุ๊ย
พี่โจ
คาโก้
พูดจาไม่น่ารักนะ จะบอกให้เบนซ์ดู อะไรมันออกสวยงามนะ
เอ อ
กระสอบนั้นนะมันออกสวยงามนะระวังจะไม่มีไปนะ
หาย
หายนะ พูดเลยนะ
พี่โจ๊กรีบบอกไอ้เบนซ์ก่อนเลยอะ กลัวไอ้เบนซ์เลย พี่โจ๊กไม่ต้องกลัว
หายแน่
ไม่หายหรอก นี่สีฟ้า
อุ้ยพี่มันมีเอวยางยืดด้วยนะพี่ไปแยกทำราคาได้สบายเลยนะขายดีนะเอวยางยืดเนี่ย
อุ้ยH&M ตัวนี้น่ารักมากเลย
เออ เมื่อกี้ฉัน
ชอบสีอย่างเงี้ย
ก็ได้ H&M พี่โจ๊กเอาไปให้แฟนพี่โจ๊กขายดิ H&M เนี่ยขายดีมากเลยนะ
ขายแบบ สีดำเหมือนฉันใส่
ต้องโยน โยนมา
เปล่าจ้ะฉันไม่โยนจ้ะมันหล่นไป
อยากกินน้ำซี่ไหล
พอพี่โจ๊กบอกพอ
ถ้ายาไม่ได้เลยนะพี่โจ ก็ช่วยกันซื้อหน่อยสิ เขาบอกว่าขายดี
เออจริงๆให้แฟนพี่โจ๊กขายน่าจะขายดีเนาะเปิดอีกร้านหนึ่งอะเปิดมาติดกันเลยพี่
อืม
นี่แต่ของผู้ชาย
เนี่ยเอวยังยืดอย่างเงี้ยขายดีนะ
เผื่อผู้หญิงเขาไปรอแฟนเลือกของเสื้อผ้าก็จะได้เข้าร้านพี่โจ
เนาะเขาก็ได้ขายได้ทั้งชายทั้งหญิง
ขายดีอันเนี้ย
เราก็ทำงานกันเป็นแก๊งอยู่นะ
ใช่
อ่ะ เอานี่ วางไว้นี่กันไม่เป็นไร สีดำพี่ดำจนขึ้นเงามาเลยวับวับวับมาเลยดูสิ
วับวับวับเลยเหรอ
ใหม่ไหมล่ะ
โอ้ดูดิ สีน้ำตาลมินิมอลอย่างเงี้ยขายดีนะ
เนี่ย
ต้นทุน10กว่าบาทพี่ขาย59 69 79ลูกค้าแค่คัดหัวสวยๆไปขายตัวละ79พี่100ตัวได้ 7,900 แล้วค่ะ แล้วอีก50ตัวล่ะพี่คิดดูยังไม่ได้คิดเลยนะ อีก50ตัวยังไม่ได้คิดนะคิดแค่100ตัว79แต่เขาเอาไปซักรีดเอาไม่ได้ซักรีดอย่างเดียว เจ๊เอาไปรีดอย่างเดียว ตัวละ 79สวยเลยอ่ะพอแกแบบแกขายพวกข้าราชการแม่บ้านกลุ่มคนมีเงินน่ะพี่
เจ๊เออ H&M ตัวที่สอง
วัย
H&M นะ
ไอ้นี่จะมีเงิน วัยแม่บ้านอ่ะ
ไวแพทอะพี่มี
H&M ค่ะ
โอ้ยน่ารักด้วยอ่ะไว้เกษียณ
ไวเกษียณ
วางแผนแล้วเหรอจะไปไหนดาวบ้านไว้ก่อน บ้านพักคนชรา
เผื่อลูกไม่เลี้ยงเหรอ
โอ้ยฉัน
บอกไว้แล้วเหรอ
หาเงินไว้แล้ว
ดาวเหรอ
เยอะ
หาเงินดาว
หาเงิน ภาพเขาว่ามีรายเดือนด้วยนี่
ดาวไว้ก่อนนะ เออ
ๆเยอะๆเดือนละ600พอหรอ
ก็ไปอย่างอื่นสิ โอเค
ไปเอา
อุ้ยได้ประกันสังคมอีกนะแต่เดือนละ2,000
ก็ไป ไม่
กว่าอยู่
ก็ไปอย่างอื่นเพิ่มสิ จะได้เบี้ยเพิ่ม
พี่ช่วยหนูซื้อหน่อยแล้วหนูจะเกษียณแล้วนะ จะเกษียณแล้วนะนี่
ถึงหน้าหนูจะไปก่อน
หน้าไปก่อนอายุเลย
หน้าหนูไปไกลอยู่นะช่วงนี้ นอนก็ไม่ได้นอนพี่
เป็นไรทำอะไรอ่ะคืนไม่รู้จักนอน
เออทำไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ดูซีรีส์พี่
ไปห้อยจ้ะ
อะไรนะเลย พี่เมย์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เอาวาง
นอนไม่นอนกันเลยกลางคืนทำอะไรอ่ะ
แล้วแต่พี่เมย์นะ พี่เมย์จะไปวางก็เอาไปวางอะ แก๊ปตัวนี้ ดูซีรีส์อยู่พี่ซีรีส์ช่วงนี้ซีรีส์กำลังมา
ใช่ อย่างอื่น ดูอย่างอื่นแล้วไม่บอกดูซีรีส์
เมื่อคืนที่ฉันส่งเธอดู
เดี๋ยววันนี้ฉันจะกลับไปดู
โอ้โห
มันชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
สงครามส่ง
เออสอง แอบ
ดูแม่แอป
กินแล้วเนี่ยกินแล้วเนี่ย
แม่กับหนุ่มสอนรามเหรอ
ไม่ใช
ใช่
่
คนนั้นน่ะคนหล่อ
นนกุลเหรอ
อุ้ยดูดิสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> นึกว่าอยากดูหนุ่มสอนราม อ๋อนนกุล
ๆเขารู้จักกูวะ
เจ
มึงใช่เขารู้จักกูวะดาราเจนใหม่
ไม่อ่ะไอเขาดูดซีอิ๋ว
เราไปดูซีรีส์ไทยจบไปแล้ว
ดูพี่
ตั้งแต่ตอนสุดท้าย
ลาย เขารู้จักแต่รุ่นเด็ก ยุค90 80
พูดปุ๊บนี่เขารู้อายุเลย
เนี่ยพี่ดูดิ ลวดลายนะเนี่ย
โอ้สวยนะพี่นะ มาเร็วนะ
ของไม่ขายแล้วจะดูซีรีส์อู้พี่ดูสีดำดำก็คือดำใหม่แบบเนี้ยพี่ดำดำอย่างนี้เลยนะเออเนี่ย
ดำสนิทนะบอกเลยดำสนิท
ใหม่นะคะ
เร็วคุณพี่ซื้อกันแล้ว
ช่วยหนูซื้อหน่อยแล้วหนูจะไปตำส้มตำกินละ หนูหิวแล้วพี่
โอ้โห
แต่ก่อนขึ้นอะไรกินอะไรนะ
กินเอแคร์
แก่
เอแค่สามไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกสาม
ไม่ใช่อ่ะแพ้มั่ว
ไม่ใช่ได้ไงยังไม่กลุ่ม
ไส้กรอกกี่ชิ้นนะ
สามไส้กรอกเล็กๆอ่ะ
โอ้โหแล้วมาว่าไม่กินอะไร
ไอ้นี่ไงแบบขนมปังไส้กรอกเล็กๆอ่ะ
โอ้โห
ชิ้นเท่านิ้วโป้งที่กินอะไรวะ
อือหือ
จะนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งพี่เจนแล้วเนาะ
คาโก้อีกแล้วค่ะ
โหพี่ดูสีเหอะ สดขนาดนี้สด สีเลย
เปิดมาวางล่าง
ใครรับรีวิวส่งฟรี
เราไปดูกันเลยอามุก
หน้ามืด
ขออนุญาตกลับกล้องนะจ๊ะ
จะตกใจหน้าหนูนะช่วงนี้หนู ราหูเข้า
อุ๊ยราหูอมเหรอ
เดี๋ยว
พี่ใครสนใจนะคะ กางเกงแม่บ้านที่จริงใจป้ายกระทิงค่ะ แคปหน้าจอได้เลย 2,800 บาทได้งานเกรด A แน่นอน คุณพี่แคปหน้าจอสั่งเลยรีวิวส่งฟรีนะคะ